มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มามาหรือมาแม่มา มาเถิดนะแม่มามาหรือมาแม่มามาเถิดแม่นุชน้องพี่จะเป็นของให้น้องเป็นปี ต่อยตริดติดตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มามาหรือมา แม่มามาเต้นกำยำยา กันในนานี่เอ้ยเอ้ยนี่เอ้ยมาเต้นกำยำยากันในนานี่เอ
มากัน้เถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อมามาหรือมา
ย
พ่อมาฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ยเอ๋ยอย่างไรเอ่ยฝนกระจายปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่
ไปกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ไปไปหรือไป
ย
แม่ไป ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพร ไปชมนกละกันทีในป่าไปชมพฤกษากันทีในไพรไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ๋ยเอ๋ยดงเอ๋ยไปชมชะนีผีไพรเล่นที่ในดงเอ
ไปกันเถิดนายเอ๋ยเอ๋ยราพ่อไปไปหรือไป
๋ย
พ่อไปน้องเดินขยิกจิกไก่ตามก้นพี่ชายไปเอ่ยเอ๋ยไปเอ่ยน้องเดินขยิกจิกไก่ตามก้นพี่ชายไปเอ่
เดินกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่เดินเดินหรือเดินแม่เดินอย่างเท้าขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่น
ย
อย่างเท้าแล้วก็ขึ้นโคกเสียงโพระดกมันร้องเกริ่นจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ่ยเอ๋ยใจเอ่ยจะชวนน้องไปท้องเนินชมเล่นในเพลินใจเอ
เดินกัน่เถิดนายเอ๋ยเอ๋ยรา
ย
พ่อเดินเดินหรือเดินพ่อเดินหนทางกระรกระหกระเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ยเอ่ยอย่างไรเอ่ยหนทางก็รกระหกระเหินแล้วน้องจะเดินอย่างไรเอ่ย
รำกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่รำรำหรือรำแม่รำแม่ใส่เสื้อเนื้อดีและแม่ห่มแต่สีดอกคำใส่เสื้อเนื้อดีและแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ยเอ่ยเก่าเอ่ยน้อยหรือแน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย
รำกันเถิดนายเอ่ยเอ่ยราพ่อรำรำหรือรำพ่อรำมหาหงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่ยเอ่ยกันเอ่ยมหาหงลงต่ำต่างคนต่างรำกันเอ่
ร่อนกันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่ร้อนร้อนหรือร้อน
ย
แม่ร้อน ชัดชาชาชาชัดชาชัดชาชาชาชัดชาร้อนหรือร้อน แม่ร้อน ชัดชาชาชาชัดชา ชัดชาชาชาชัดชาร้อนหรือร้อน แม่ร้อน รูปร่างมันนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร้อนรูปร่างละมันนางระบำละแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร้อน อ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างมันมอนรำเอ๋ยเอ๋ยรำเอ๋ยอ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างมันมอนรำเอ
ร่อนกันเถิดนายเอ่ยเอ่ยราพ่อร้อนร้อนหรือร้อนพ่อร้อนสีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลมบนเอ่ยเอ่ยบนเอ่ยสีนวลอ่อนอ่อนร่อนแต่ลมบนเอ่ย
๋ย